วนเวียนมาบรรจบครบปีที่ 21 แล้วนะครับสำหรับวันคล้ายวันเกิดของน้องโฟร์ทนะครับณัฐวรรธน์นะครับบอกเลยว่าเจ้าตัวนะครับก็เติบโตนะครับในปีนี้ก็อายุ 21 ปีนะครับมีการลงภาพเกิดขึ้นนะครับกับแคปชั่น เรื่องราวในปีนี้คือมากมายนะครับที่ผ่านเข้ามาคุณผู้ชมนี่เลยแคปชั่นนี้เลย Happy Happy 21 ผมโตขึ้นแล้วนะมัมหมี 555 แต่เป็น 3 ขวบในความคิดของมัมหมีอยู่ดีแหละ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้เรียนรู้ในปีที่ผ่านมา สนุกมีความสุข มีความทุกข์ ต่อสู้ท้าทายมากมายบทเรียน แต่สิ่งที่อยู่ด้วยตลอดคือทุกคนนะที่อยู่กับผม ข้างกันทุกช่วงเวลา เป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดสำหรับผม ขอให้ต่อไปนี้เป็นปีทองของผมอีกปีนะ จะขอไปเรื่อยๆตราบเท่าที่ผมเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เติบโตไปพร้อมกับความสำเร็จที่เพิ่มพูน และขอให้พรใดที่ทุกคนอวยพรมา ส่งกลับย้อนคืนทุกคนทุกประการนะครับ แน่นอนหลังจากที่น้องโฟร์ทนะครับมีการโพสต์เกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็มีนี่เลยน้องเจมีไนน์นะครับก็ได้มาลงภาพแล้วก็มีคลิปอวยพรวันเกิดน้องโฟร์ทด้วยคุณผู้ชม พร้อมกับแคปชั่น Happy Birthday bro แล้วก็บอกว่า bro love you นะน่ารักมากนะกับภาพนี้แล้วก็มีการที่สำคัญเขามีของขวัญให้ด้วยนะ เป็นการยื่นกล่องสีดำนะครับ นาฬิกา Whoop คุณผู้ชมสมาร์ทวอทไร้จอให้กับน้องโฟร์ทด้วย แล้วก็มีเค้กน่ารักน่ารัก เห็นแล้วคือปลื้มปริ่มนะ เป็นวันเกิดที่แบบว่าสุดประทับใจแน่นอนนะครับ แฟนๆ ก็มาการแบบว่าอวยพรแล้วก็มาคอมเมนต์กันอย่างมากมายนะครับ เชื่อว่าน้องโฟร์ทแบบว่าขอเป็นอีกหนึ่งปีใช่ไหมปีทอง เราให้ทุกปีเลยสำหรับน้องโฟร์ทนะครับกับผลงานปังๆนะครับ
อืมอืม อืม
ก็ขออวยพรให้น้องโฟร์ทมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง และที่สำคัญเงินทองไม่ขาดมือด้วย แล้วก็รอดูผลงานของทั้งคู่เช่นกันนะครับ อยากดูไวๆเหมือนกันนะ ถ้ามีเมื่อไหร่แล้วก็ รายงานทันทีนะครับ ยังไงก็รอติดตามผลงานของน้องโฟร์ทกันได้นะครับ ถ่ายอยู่ตอนนี้
อืมอืม
เชื่อว่าปีหน้านะ ได้ดูแน่คิดว่านะครับ แต่ว่าเป็นของขวัญที่เชื่อว่าน้องโฟร์ทต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้บอกว่า ใช่สกายเลตเดี๋ยวเขาจะไปถ่ายทำที่ต่างจังหวัดด้วยนะ เราติดตามกันได้เรื่องนี้มีหลายคนมาก เราติดตามกันได้นะครับ
จ้ะ
เป็นผลงานฟอร์มยักษ์อีกเรื่อง แล้วก็ติดตามผลงานของน้องโฟร์ทกันได้ครับ